ชลบุรีเล่นในบ้าน
ครับ
เจอใคร
เจอกับสระบุรีนะครับทีมขุนศึกใช่
สระบุรีก็ดีตกชั้น นะฮะ
ก็เอามาให้ดูสามทีมนี้ตกชั้นหมดเลย
เนอะ
นะครับ
มีอ่อนข้อกันไหมเนี่ย
ไม่มีหรอกครับ
อ่อยให้กันสมชายก็บอกมีนะ
ก็จะมีก็คู่ ผมไม่อยากจะพูดในเชิงไม่ดีอ่ะมัน
เออเอออย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด พูดแล้วโอ้โหนี่จุดโทษแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า ก็สินทวีชัยไปรวบ
อ่าเอา ยังประท้วงอีกครับเอ
<laughs> นี่ครับก็ พยายามอธิบาย เพราะว่าชลบุรีจริงๆก็มีลุ้นอันดับสามอยู่
ครับครับครับ
แล้วเหมือนกันนะครับ
ยอมรับยอมรับแล้วโอ้มันต้องฟาวล์นี่ลูกนี้เอ๊ลูกนี้ยังประท้วงอีกครับ
อืม อืม แต่คือวิถีที่แตะไปมันมันห่างประตูแล้วไง
อืม
ครับ
ตีเขาก็รู้ประสบการณ์ไปประท้วงมากเดี๋ยวจะโดนใบเหลืองใบแดงกันเปล่าๆ
ครับ ครับผม
ตีเขาก็รู้ครับเขา
ก็ยั้งมือแล้วนะอืม
เออแต่ว่าไปโดนนิดนึง
อืม
โดนตรงนี้ไอ้มันแต่ว่ามันมันก็ทำท่าจะล้มแล้ว
<laughs> ก็ยิงเข้าไปนะครับ ทางด้านปิยชาติศรีมะเรืองนะฮะก็นำไปก่อน
ครับ
หนึ่งศูนย์ ก็เป็นอีกทีมหนึ่งของ <laughs> หนีตกชั้นที่สกอร์ขยับ ในช่วงเดียวกันทุกสนามเลยนะครับ ก็ สนุกครับ ทางชลบุรีมาได้ฟรีคิก สิบแปด หลานี่ครับ ยิงแหมเกือบจะเข้าเหมือนกัน
อืม
นะทางด้าน นักเตะบราซิล
ครับ
นะฮะ นะก็
โอ้ยโอ้โห
สระบุรีทำชิ่งมาสวยครับลูกนี้ ได้ยิงโอ้โหยิง นึกว่าจะเต็มข้อครับดีดเล่นทางลูกนี้มันออกครับ
อืม
เสียดายครับจังหวะนี้แหมถ้า
ครับ
สองศูนย์ กับชลบุรีได้นี่น่าจะสบายหน่อย
โอ้ยหลังทำไมมันรั่วงี้
แล้วก็นี่ครับมาเป็นแผงเหมือนกัน ทางด้านสุรเดชธงชัยก็เป็น ฮีโร่ในครึ่งแรกครับยิงประตูที่สองก่อนหมดเวลา
ดูครับโอ้โหลูกนี้ใจกว้างมากครับ
นะครับ ครับ ยิงเองมีสิทธิ์ไม่เข้าครับตามมาสามคน
อืม
โดนบีบนะฮะ นี่ก็เรียบร้อยครับทีมขุนศึก ตามมาเชียร์วันนี้ก็ ดูท่าจะสมหวังแล้วครับครึ่งแรกนำไป สองศูนย์ แต่ว่าชลบุรีก็
ชลบุรีกลับมาได้ไหม
ก็ต้องบุกหนักเหมือนกันครับแหมตามสองศูนย์ใช่
เล่นในบ้านอ่ะแล้วก็จะต้องเอาที่สามอ่ะ
ใช่ ก็แทงลูกนี้แต่ว่ามันเหมือนจะล้ำหน้า
โอ้โห
อืม แต่กรรมการก็ไม่ได้ยกนะครับแต่ก็ยิงไม่ได้อยู่ดี มาจังหวะนี้เข้ากลางมาครับ แต่เอาทางซ้ายได้เปิดเน้นๆลูกนี้เดี๋ยวโหยิงแล้ว
โอ้ย
เซฟได้ครับ
โอ้โห เกิกฤทธิ์ทวีการ เจ้ากล้องแม่แค่เห็นหัวก็รู้แล้วครับเป็นไงไม่ธรรมดานะ
นิดเดียวครับ
แม่
ก็ แปรบรรจงแล้วนะนะครับ
โอ้โห ลูกนี้แรงนะ
ใช่
จังหวะก็ถือว่ายิงไม่ค่อยดีโอ้โหอาจารย์เซอร์
ครับ เสด็จ
อาเร็กฟอร์กูสัน
<laughs> ก็เครียดนะครับผลงานช่วงหลังเอาแต่แพ้แล้วก็พลาดนี่ครับ
เอา บอลเด้งไม่เป็นใจครับโอ้ย
ใช่ เรียบร้อยแล้วอย่างนี้แบเบอร์แน่นอนครับสามลูก นะครับก็ได้ประตูสุดท้ายจากดิยุปิลัม นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดแบบนี้นี่นะ
อือหือ
สบายใจครับ
อ่า
เพราะว่าสนามอื่นเขาก็นำเยอะไง
เออ
อย่าง บีอี
โอ้โห
ซี อย่างเมื่อสักครู่นี้ราชนาวีเนี่ยนะครับ พอได้ประตูที่สามก็ มั่นใจละชนะแน่นอน
ครับ
นะครับ
ตรงนี้ พี่ตีก็พลาด
อืม
เองนะครับอ่ะ
นะครับ
คู่ไม่อยากดูเลยครับคู่นี้
<laughs>
โอ้โห บี ซี บุกไปเยือนเชียงรายครับโดยความหวังลึกๆนะฮะ
ครับ ใช่ ที่ยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับ เชียงรายเปิดบ้าน
เชียงรายแฟนเขาเข้าไปเยอะนะ
ก็นัดสุดท้ายครับ เยอะทุกสนามแน่นอน
อืม
นะครับ ก็เป็นทางด้าน บี ซี มุ่งมั่นกว่านะครับ เพราะเชียงรายก็ไม่ได้มีอะไร
กราบ
แล้วก็
นะ
ดาหน้าเข้า บุกแต่ละลูกนี่น่ากลัว แล้วก็มาได้ประตู นะครับ
อืมบริ
ลูกนี้เป็นเชียงรายก่อน
เชียงรายก็เกือบนะครับ
อืม
เล่นไปนาทีที่ยี่สิบสองครับ ก็ได้ประตูไป
ครับ ตรงนี้แทงมาครับเจก็เป็นทางด้าน โอ้ทางนี้เกือบยิงเข้าเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เกรกโอเวคุโลนะครับ ดาวยิงของทีมนะครับ ยิงเท่าไหร่ก็ทีมไม่ชนะสักที
โอ้
ได้ยิงมุมแคบลูกนี้เรียบร้อยครับ ทางด้านธีรพลเยาะเย้ย
นี่ก็ดีใจครับโอ้โหเพราะว่าต้องการ
ประตูปลดล็อก
เออต้องการหนีตกชั้นเครียดอ่ะ
<laughs> ครับ
ไปเล่นโอ้โหสถานการณ์ก็แล้วก็นอกจากจะต้องชนะแล้วยังต้องไปดูเพื่อนด้วยนะ
ครับ โอ้ แล้วลูกแทงมานี่มันพอดีครับ ไม่ล้ำหน้า เป๊ะจริงๆ นี่ครับ
นี่โอ้โหเชียงรายคนดูเยอะจริงๆเลยครับแฟน
ครับ
แล้วก็อย่างว่านะครับ บี ซี ก็มีซูเปอร์สตาร์หลายคน
ครับ
เมสซี่เจลงไหมวันนี้
ลงครับ ลง
ลงนะแล้วก็ เอ่ออดิศักดิ์ไกรสอนธนบูลเนี่ยเจ็บนะฮะธนบูลเกษารัตน์
ครับ อืม
นะฮะ โอ้โห
แต่มุมลูกนี้ครับ เข้ามาโขกเต็มเต็ม โฟเดเดียกิเต้ครับ ของหลังของทีม
โอ
เล่นไม่ดีมาทั้งฤดูกาล
้ เมสซี่เจเปิดมาให้
เอาละครับ ก็มาได้สองประตูแล้วนะครับนาทีที่สี่สิบ
อืม ครับ
โอ้โห
จากนั้นประตูต่อไปครับ
มันสนุกอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า
ทำไม
มันมีประตูทุกสนามครับ
คือตอนนั้นเนี่ยมันยังมันยังต้องยิงประตูไปเรื่อยๆครับแต่พอเช็คไปแล้วโอ้โห
ใช่ครับ
ยิงก็ไม่มีประโยชน์ชนะทั้งห้าประตู
คือ คือลุ้นให้คู่แข่งอะเสมอหรือสะดุดแค่นั้นเองอะนะ
ใช่
แต่ตอนนี้มันยังพอมีหวังเพราะว่ามันยังต้นเกมอยู่นะครับ
แน่
แต่เตะไปเตะไปเนี่ย มันเริ่มจะขาดทุกสนามแล้ว บี ซี ก็ยิงไปงั้นเอง
อือหือ
นะครับ ได้ยิงเรื่อยครับ นี่ชนาทิพย์
เออโอ้เมสซี่เจนี่ตัวเล็กก็จริงแต่แกยิงลูกไกลดีมากนะ
ครับ และช่วงหลังนี่มายิงขวาดีด้วยครับ
อ้าว อือหือ อ้าวจะเจ็บทำไมอะครับ เอ๊
<laughs> เออ เชียงรายขึ้นมาบ้างครับทางซ้ายล็อกหนึ่งทีได้ยิงเข้าไปยังติดครับแหม
โอ้ จะต้อง
ไม่ติดก็ออกครับอืม
ไล่กลับมาให้ได้นะครับ
ครับ ดูทีได้สับไกล
ก็ ก็มีโอกาสนะเล่นไม่ใช่ว่าขี้เลี้ยวขี้เหร่
อืม เชียงรายเล่นในบ้านดีครับปีนี้เล่นในบ้านไอ้นอกบ้านแย่
อ๋อ
ครับโดนถล่มเยอะ
เออ
ใช่ อ่ะก็ได้อีกทีหนึ่งครับโอ้โหทางด้านเดกิเต้เหมือนจะติดใจครับได้ประตูไป
นี่เรียกเกมลุกเกมเปิดแล้วครับ
ทำไป
เกมเปิดแล้วครับ โอ้โห
สับไกลตรงนี้แหมก็ยังติดทศพร
แม่ทศพรนี่แกก็
ลีลาเยอะกัน <laughs> คือทีม
บางทีรั่วก็รั่วเลยนะ
คือ
เออ
<laughs> ครับก็เหมือนเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะปีนี้ผู้รักษาประตูโดนวิจารณ์เยอะ
เออเออ เออ
แต่ผมว่าจุดอ่อนอยู่ที่คนทำทีมมากกว่าโค้ชนะฮะ
เหรอเหรอ
มาแต่ละคนนี่โปรไฟล์ไม่ดีเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนก็ช้าไปหน่อยอ้าว
อืมครับ
เอ้าโอ
นะก็มาได้ประตูที่สามครับเอกชัยทิติพันธ์นะครับ
้ นี่ครับ ยังเช็คข่าวอยู่ครับเอ
ยิงนี้ ใช่ บอลนิ่งๆไปแล้วพร้อมกับ
๊
บี ซี ก็ดีใจครับแต่ว่า
ครับ
อีกสนามอีกสองสนามนี่ก็ยิงกันบ้านละห่ำเหมือนกัน
นี่ครับ
อืม
โอ้โห เปิดแน่จริงๆครับ
แทงสวยครับเมสซี่เจ
ยอดนะ
นะครับล็อกนี่ดึงตัวไปหมดนะฮะ
อืมอืม
ทำให้เพื่อนในโล่ง
ครับผมอ่ะ
แล้วก็มาได้อีกสองประตูนะครับจากแคกโอวากุโลนะครับแต่ว่าเชียงรายนี่ก็ก่อนนั้นก็มีจังหวะเหมือนกัน
ครับ อ่ะไป
ก็จบเกมเป็นทางด้าน
ครับ
บี ซี บุกมาชนะ ห้าศูนย์
ครับผมอ่า
นะครับ
ไปบอลต่างประเทศดีกว่าน่าดูแล้ว
อืม
โอ้โห ยิงเยอะก็จริงอะช้ำใจนะฮะ
ครับผม
บอลต่างประเทศเป็นไงบอลนอกเห็นมีการจับ
บอลในประเทศมีการจับสลากในเรื่องของ
รอบสิบหก
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็
เดี๋ยวจะขึ้น
ยูโรปาลีก
กราฟิกให้ แต่ว่าคู่อาร์เซนอลนี่โชคร้ายมากไปเจอบาร์เซโลนา
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
นะฮะ
เล่นในบ้านก่อนนะ
ทีมใหญ่ๆนะครับเรอัลมาดริดไปเยือนโรม่านะครับปารีสเจอเชลซีอาร์เซนอลเจอบาร์เซโลนาอย่างที่บอกยูเวนตุสเจอบาเยิร์นอย่างนี้นะคืรับนี่ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับ นะอืม อ ม ดู
แมนซิตี้ไปยืนไปเยือนเคียฟ
ครับ
นะฮะ
ส่วนยูโรป้าแมนยูไนเต็ด
อืม
แม่ตกรอบมาเล่นที่นี่ดีใจครับจะได้แชมป์หรือเปล่าเจอเดนมาร์กทีมอ่อนๆนะ
ครับผม อ่ามิจิแลนด์นะครับ
ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยแมนยูเจอใครเขาไม่กลัวนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> พอสู้ได้
เออพอสู้ได้นะ
พอสู้ได้ครับ
อ่ามาโปรแกรมเอ่อไทยพรีเมียร์ลีกดีกว่าวันเสาร์นี้นะครับ
ครับผม เชลซีอยู่กับเจอซันเดอร์แลนด์นะครับเสาร์นี้
โอลด์แทฟฟอร์ดเอ้ยไม่ใช่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเอเวอร์ตัน
สี่ทุ่มนะครับเอเวอร์ตันเจอเลสเตอร์จ่าฝูง
กูดิสันพาร์คนะฮะสตาร์อยู่ไหม
นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับนอริชซิตี้
เอา
นะครับเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับแล้วก็วันอาทิตย์เป็นช่วงสองทุ่มครึ่งวัตฟอร์ดเจอลิเวอร์พูล
อืม ครับ อ่า
แล้วก็คู่ดึกห้าทุ่มสวอนซีเวสต์แฮมแล้วก็
ห้าทุ่มอย่าเพิ่งดูห้าทุ่มพอดูแต่ต่อยตบตีเวลาดีนะฮะ
ครับผมแต่ว่าบิ๊กแมตช์ไปอยู่ที่วันจันทร์ Monday Night นะครับตีสามอาร์เซนอลเจอแมนซิตี้
ทำไม โอ้โห น่าดูมากเลยนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ